แม้ผลการแข่งขันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะจบลงโดยสกอร์0-0 หากแต่การโคจรมาเจอต้นสังกัดเก่าอีกครั้งของคริสเตียน อีริคเซ่นกลับทำให้เกมที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมเกิดโมเมนต์ feel good มากมายครับ สำหรับอีริคเซ่นอย่างที่ทราบกันว่าครั้งหนึ่งเขาเคยค้าแข้งให้ไก่เดือยทองนานกว่า 7 ฤดูกาลเต็มไล่ไทม์ไลน์ระหว่างปี 2013 ถึง 2020 อีริคเซ่นลงสนามในนามสเปอร์ไป 305 นัด ฝากผลงานมีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงทั้งจ่าย 159 ลูก โดยช่วงเวลาบวกกับฟอร์มการเล่นระดับนั้น หากกล่าวว่าครั้งหนึ่งคริสเตียน อีริคเซ่นคือหนึ่งในกำลังสำคัญและขวัญใจแฟนๆเดอะลิลลี่ไวส์ก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงนัก อย่างไรก็ตามหลังตัดสินใจแยกทางกับสโมสรเมื่อ 2 ปีก่อน ชีวิตของอีริคเซ่นก็นับว่าเชี่ยวกรากไม่น้อย หมอนี่ผ่านมาหมดแล้วทั้งช่วงยากลำบากก่อนจะประสบความสำเร็จกับทีมใหม่ เฉียดความเป็นความตายในฟุตบอลยูโร จนเกือบต้องเลิกเล่นตั้งแต่อายุไม่ถึงเลข 3 เคว้งคว้างอยู่พักหนึ่งหลังจำต้องแยกทางกับอินเตอร์ กระทั่งปัจจุบันได้รับโอกาสและความเชื่อใจอีกครั้งจากเบรนท์ฟอร์ด คราวนี้ย้อนกลับมายัง story ที่เกริ่นไว้เมื่อตอนต้น ใช่ครับนับจากวันแรกที่ชูเสื้อกับผึ้งพิฆาต 4 เดือนต่อมาโชคชะตาพัดพาอีริคเซ่นกลับมาเจอสเปอร์ต้นสังกัดเก่าอีกครั้ง ในฐานะคนคุ้นเคย การพูดคุยทักทายเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ทั้งแฮร์รี่เคน ซอนเฮิร์นมินหรือพี่ใหญ่อย่างฮูโกยอริส เกิดขึ้นแทบทุกครั้งที่มีโอกาส ภาพเหล่านี้บอกเราไกลๆ ว่าเรื่องราวในวันวานและความสัมพันธ์ระหว่างอีริคเซ่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่เคยลดน้อยลงเลย เอาล่ะท่ามกลางมิตรภาพในสนาม โมเมนต์อีกมุมอีกด้านบนสแตนต้องบอกว่าน่า respect ไม่แพ้กันครับ แม้เกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์จะไม่ใช่การเจอกันที่รังเหย้าไก่เดือยทอง ประเมินด้วยสายตาจะมีก็เพียงแฟนบอลกลุ่มเล็กๆ ตามโควต้าทีมเยือนที่ลงทุนมาเชียร์ทีมรักถึงเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมทว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับสาวกไก่เดนตาย การได้เจอนักเตะผู้ครั้งหนึ่งเคยเป็นขวัญใจ และทุกคนทราบดีว่าปี 2 ปีที่ผ่านมาชายคนนี้ต้องประสบเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ตลอดทั้งเกมแฟนสเปอร์จึงไม่ลังเลทำในสิ่งที่พอจะให้กำลังใจอดีตนักเตะของพวกเขาครับ อย่างจังหวะหนึ่งเบรนท์ฟอร์ดได้เตะมุมใกล้สแตนทีมเยือน และคริสเตียน อีริคเซ่นเป็นคนรับหน้าที่เปิดบอล แม้จะมีสถานะเป็นคู่แข่งโดยตรง หากแต่ช็อตดังกล่าวสาวกไก่เดือยทองกลับพร้อมใจกันลุกขึ้นปรบมือเรียกชื่ออีริคเซ่นดังกึกก้องสนาม กระทั่งอีกเหตุการณ์หลังจบเกม ระหว่างที่นักเตะกำลังเดินขอบคุณแฟนๆในคอมมูนิตี้สเตเดียม ภาพตัดไปยังแฟนสเปอร์คนหนึ่งที่นั่งวีลแชร์อยู่ใกล้มุมธง ใช่ครับ เจ้าหนุ่มผู้เป็นแฟนคลับคริสเตียนตัวยง ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าลายเซ็นจากอดีตเจ้าของเสื้อสเปอร์เบอร์ 23 ทันทีที่อีริคเซ่นหันไปเห็นเหตุการณ์ โมเมนต์อบอุ่นหัวใจก็เกิดขึ้น เขาตรงดิ่งไปสะบัดน้ำหมึกลงบนเสื้อตัวนั้นอย่างเป็นกันเอง ทั้งหมดคือเรื่องราวระหว่างอีริคเซ่นกับอดีตต้นสังกัดที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์แม้จะผ่านมาเกือบ 2 ปีแล้ว แต่หากเมื่อใดที่มีการพูดถึงคริสเตียน อีริคเซ่นพวกเขายังเหลือที่ว่างให้ชื่อนี้เสมอ